หลังจากเว็บไซต์ชื่อดังด้านอาหาร TasteAtlas นะคะได้ประกาศให้ชาเย็นหรือว่าชาไทยนะคะคว้าอันดับ 7 เครื่องดื่มที่อร่อยที่สุดในโลกนะคะส่งผลให้คราวนี้ค่ะคุณผู้ชมชาชักสูตรพี่น้องชาวใต้เนี่ยกลับมาพูดถึงอีกครั้งนะวันนี้ดีดี้จะพาคุณผู้ชมไปดูชาชักฝีมือบังยีโอท็อปนราธิวาสลีลาการชักจะเป็นอย่างไรต้องเปิดด้วยภาพนี้ค่ะ นี่แหละค่ะลีลาพริ้วไหวนะคะกับชาชักนะคะหรือว่าการชักชาของนักชักชามือหนึ่งเมืองนรา นายโกมินยะโกะนะคะหรือว่าฉายาบังยีชาชักบางนรานะคะที่เขาได้บ่มเพาะประสบการณ์มาเกือบ 20 ปีค่ะนอกจากจะเชี่ยวชาญเรื่องการชักชาแล้วบังยีเนี่ยยังรู้อีกว่าต้องทำยังไงให้ชาไทยมีรสชาติอร่อยกลมกล่อมต้องผสมผงชาเท่าไหร่เพื่อให้มีความเข้มข้นและต้องเติมนมข้นนมสดเท่าไหร่ถึงจะหวานกำลังดี บวกกับเทคนิคเฉพาะตัวในการกำหนดเวลาของน้ำว่าต้องเดือดในระดับไหนถึงทำให้การต้มผงชาสุกได้รสชาติและมีกลิ่นหอมกรุ่นยั่วยวนหัวใจ ด้านนาย มารินอเจโวนะคะเป็นเจ้าของร้านเล่าให้ฟังนะคะว่า
ได้ไม่ได้อะไรก็คือ ใครที่อยากจะได้เราจะส่งไป
หัวมุมชาชักร้านนี้เปิดมากว่า
แต่ว่าสูตรก็จะ
10 ปีแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะโดยชาชักของที่ร้านเนี่ยการันตีเลยนะคะอร่อยไม่ซ้ำใครแน่นอนเพราะว่าเขาคิดสูตรเองและมีมือชักชามือหนึ่งอย่างบังยีอยู่ด้วยซึ่งชาไทยเนี่ยถือว่าสุดยอดที่สุดแล้วยิ่งเป็นชาไทยของพี่น้องภาคใต้คุณผู้ชมค่ะการันตีอยู่แล้วว่าดื่มแล้วมันสดชื่นขึ้นมาบางคนรู้สึกเหนื่อยล้าจากการทำงานนะคะพอได้กินชาไทยของภาคใต้ปุ๊บเนี่ยทำให้สมองปลอดโปร่งตาสว่างคิดอะไรก็ออก เห็นแบบนี้แจกพิกัดเลยนะคะร้านหัวมุมชาชักสูตรใต้แท้ๆนะคะพิกัดอยู่ตรงหัวมุมไฟเขียวไฟแดงสี่แยกบายพาสสังเกตง่ายๆนะคะคุณผู้ชมจะมีเรือกอและตั้งอยู่หน้าบันไดขึ้นร้านนะคะก็ไปชิมกันได้นะคะสำหรับชาชักเมืองนราธิวาสร้านนี้ค่ะ มาต่อกันอีกหนึ่งร้านกันบ้างดีกว่าค่ะไปกันที่ร้านบางปานนี่ก็เป็นร้านโรตีชาชักเจ้าดังในจังหวัดสตูลนะคะจากเดิมที่ขายดีอยู่แล้วพอมีกระแสชาไทยติดอันดับโลกเนี่ยส่งผลให้ชาไทยเย็นหรือว่าชาเย็นของที่นี่นะคะขายดีมากขึ้นไปอีกเราไปเจอนายนัสรีบิหลังโหลดนะคะเป็นเจ้าของร้านก็ได้โชว์ลีลากระบวนการชักชาอันเป็นเทคนิคเฉพาะตัวให้ได้ชมกันด้วยไปดูกันสักหน่อยค่ะ เห็นแบบนี้เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าการชักชาแบบนี้เนี่ยมันช่วยให้อร่อยเพิ่มขึ้นได้จริงหรอทำไมต้องชักขนาดนี้ด้วยเราก็ได้รับคำตอบจากนายนสุรีนะคะว่าด้วยความร้อนของชาที่ชงอะค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อผสมด้วยนมข้นหวานแล้วพอมาผ่านกระบวนการชักชาเนี่ยนะกลางอากาศแบบนี้นะถือเป็นขั้นตอนที่เพิ่มความกลมกล่อมและความลงตัวให้ชามีรสชาติที่นุ่มละมุนจนเป็นที่ขึ้นชื่อและกล่าวขานถึงเมนูชาชักของพื้นที่จังหวัดสตูลนั่นเองนะคะ ซึ่งภายหลังที่มีการยกระดับให้ชาไทยเย็นนะคะหรือที่ใครๆรู้จักกันว่าชาเย็นนั่นแหละเป็นเครื่องดื่มที่น่าทานระดับโลกนายนัสรีเนี่ยก็บอกว่าถือเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะเพราะส่งผลให้ยอดขายชาเย็นน่ะที่มียอดขายสูงวันละ100 แก้วอยู่แล้วเนี่ยยอดขายก็สูงขึ้นไปอีกนะคะแล้วก็เป็นการสร้างมูลค่านักดื่มให้หันมาดื่มชาไทยมากยิ่งขึ้น นี่แหละค่ะคุณผู้ชม น่าทานมากๆเลยนะคะถ้าทานกับปลาท่องโกเนี่ยคงจะเข้ากันได้ดีเพราะว่าปลาท่องโกก็อร่อยติดอันดับโลกไปเหมือนกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ